ไปส่งรถให้กับคุณพี่วิที่ระยองกันค่ะ กับโปรโมชั่นออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็รับชุดแต่งฟรีแบบนี้ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยก็เตรียมรถส่งมอบนะคะ เพื่อจะนำไปส่งพี่วินะคะ ที่ระยองกันนั่นเองค่ะ กับเจ้ารุ่นนี้นะคะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถ สี่ ประตูยกสูงที่นิยมและทันสมัยที่สุดเลยนะคะ เพราะเขามีตัวระบบปลอดผ่านนะคะ ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้อ่าเป็นยังไงคะ ทันสมัยขนาดนี้หล่อแค่ไหนไปดูกันค่ะ กับเจ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น XLS ค่ะ ค่าตัวน้องจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ได้แต่งอะไรบ้างมาดูเลย เริ่มที่ด้านนี้เลยกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า ม้ามัดแต่งเออเนี่ยแบบใหม่แบบตับเลยนะคะ กับเจ้าตัวม้ามาแต่งนะคะ เพิ่มไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบใหม่แบบสับนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกตัวม้าได้ด้วยนะคะ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ หรือจะเป็นสีดำนะคะ หรือจะเป็นสีอื่นๆก็ request มาได้เลยค่ะ น้องปุ๋ยจัดให้เลย มาดูที่ด้านข้างฝั่งนี้บ้าง ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่มเป็นตัวครอบไฟให้ด้วยค่ะ ตัวครอบไฟนะคะทำให้ตัวรถหรือไฟหน้านะคะเขามีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มด้านข้างค่ะ คิ้วล้อหกนิ้วแบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบมีหมุดเนาะเพื่อให้แบบดูมิติแล้วก็มีลวดลายมีลูกรูปลักษณ์รูปเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็นี่เลย ล้อแม็กค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ขอบ สิบหก ดียังไงจะนิ่มกว่าตัวแม็กที่ขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่มเป็นหน้ายางขึ้นเนาะเพื่อให้ตัวรถนิ่มกว่าปกตินั่นเองนะคะ นิ่มกว่าตัวขอบ สิบแปด หรือว่าขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางตัวนี้นะคะให้มาอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ พร้อมกับตัวยางเลนโซ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นยางที่อาจทันสมัยค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมในประเทศไทยด้วยนะ ถ้าเป็นแบรนด์เลนโซ่นะคะ เพราะว่าเขาผลิตที่ไทยนะคะ อ่ามาดูค่ะด้านข้างนะคะ เพิ่มเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ก็จะเป็นของ Ranger นะคะ เข้ารูปนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆ พร้อมกับราวหลังคาสีดำค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะ ตัวราวหลังคาว่าจะเป็นสีดำแบบนี้ หรือจะเป็นสีบอลก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเพิ่มเพื่อความสวยงามนะ แต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้นะคะ นี่ต้องระวังนิดนึงเนาะ ด้านข้างก็จะเพิ่มเบ้ามือจับกันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กันรอยได้ดีนะ ไปดูภายในกันบ้างค่ะว่าตัวภายในเขานะคะ ทันสมัยแค่ไหนอ่า ตัวนี้นะคะให้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำเดินด้ายสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ มาพร้อมตัวหน้าจอ สิบ นิ้วค่ะ Android ไร้สายนะคะ Apple CarPlay ไร้สายพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะคะ ถึง สี่ โหมดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วงด้วยอ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่เป็นตัวเริ่มต้นนะ ก็ทันสมัยที่สุดแล้ว ด้านหลังค่ะ ลูกค้าก็ติดตั้งตัว roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander เพิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ ตัวรถ Ford ข้อดีของเขานะคะ เวลาที่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ เรานะคะมีบล็อก อ่าที่มาจากโรงงานนะคะ ที่เราไม่ต้องมาเจาะตัวรถให้เสียหายเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำเป็นช่องเป็นล็อกนะคะ ไว้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ใส่ครอบไฟ สีดำด้านเช่นกันนะคะ แล้วก็นี่เลย ใส่เป็นตัวครอบกระบะท้ายค่ะ สีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัวท้ายกระบะนะคะ ฝาท้ายเขามีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ ตัว XLS นะคะ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นตัวกล้องนะคะ ถอยหลังนะคะ เพียงเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยนะคะ ตัวสัญลักษณ์นะคะ หน้าจอนะคะอ่าตัวกล้องจะไปขึ้นโชว์ที่หน้าจอกลางข้างในเมื่อกี้นะคะ มีแบบ บอกระยะให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ระยะแบบว่าระวังนะคะ แล้วก็สีแดงคือต้องเหยียบเบรกนั่นเองนะคะ ตัวกล้องนะคะเป็นเลนวายสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ สะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าที่ขับรถหรือว่าถอยรถไม่ค่อยเก่งเนาะ ตัวนี้ใช้งานแบบว่าช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆเลยค่ะ ของระบบ Ford ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ได้รถหล่อๆแบบนี้ไปขับแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรมาหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ก็ได้นะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ โปรโมชั่นดีๆ รถดีๆ ของ Ford เรานะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แต่งแบบไหนหล่อแค่ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะนำไปส่งให้กับพี่วิที่ระยองแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะ รอรับรถที่บ้านแต่งตัวรอหล่อๆสวยๆรอรับรถคันนี้ได้เลยนะคะ แล้วติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย